ตอนนี้เกตมาถึงแล้ววู้ฮู้วู้วู้ร่วง
ร่วงเลย <laughs> ร่วงเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ เย้ มาอยู่กันในด่าน Multi-Fun Obby นั่นเอง มันจะมีทั้งหมดนะคะ 3 ห้องให้เราเข้าไปนั่นก็คือ รถ แล้วก็เครื่องบิน แล้วก็เรือค่ะ เราจะลองไปที่เรือดูก่อนเลยว่าเป็นยังไงนะคะ
อ๋อโหพี่ลิงตื่นเต้นเลย <laughs> เกดลองเกดลอง
เอาคันนี้ก่อนเลย คันเล็กๆ น่ารักที่แสนเล็ก <laughs> โอเค เดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อจะนั่งนั่งนั่ง
โอเค เดี๋ยวรอมันปิดลงมาค่ะ
ไปแล้วโอ้โหตอนนี้เนี่ยซ้อนสาม ซ้อนสามไปเลยพี่ลิงชอบว้า กิ้งแล้วเหือเหือเอือเอือ
โอ้โห เราจะลงไปข้างล่างตรงนั้นเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วยหัวพี่ลิงทิ่มช่วยด้วยอ้อยอ้อยพี่ลิงก็เลยตาย ตายแป๊บ
<laughs> โอเค อันนี้เป็นวิธีการเล่นนะคะ ซึ่งมันจะขึ้นทุกครั้งเลย เราไปดูเรืออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราลองคันนี้ดูดีกว่า ตือดึม ตือดึม มาแล้ว โอเค ไปเลย วู้ฮู้ โอ้โห มีคนนั่งไปกับเราด้วยนะคะ นั่งเพียบเลยเดี๋ยวนี้ข้างหลังตรงนี้ก็นั่งได้ <laughs> โอเค ไปเลยค่ะ
โอ้บุตรโอ้ยช่วยพี่ลิงด้วยพี่ลิงมึนมากเลยอ้อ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 ยพี่ลิงมึนอ้อยอ้อยอ้อยตายแล้วตายแล้วเรารีบไปกันเถอะ ไปเลยไปเลยไปเลยวู้ฮู้ไปเลยวู้ฮู้
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปถึงเมืองให้ได้เลยนะคะ ซึ่งอยู่ตรงนู้นนั่นเอง อืด อืด ไปเร็ว ไปเร็ว ตอนนี้เนี่ยเกสสามารถบังคับได้อยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเกสกดซ้ายขวาเนี่ยแล้วเครื่องมันก็แบบหมุนไปเรื่อยๆ ไปแล้วเราจะติดอะไรไหมเนี่ย ไปเลย
เกต้องขับติดดินนะพี่ลิงว่ามันแปลกๆนั่นเนี่ยอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ๋อเป็นผ่านอีกจุดหนึ่งไงเกตวู้ฮู้ เกตล่วงรถเกตล่วงรถเลยอย่าล่วงรถดิเดี๋ยวตาย นั่นไงพี่ลิงว่าและตายเลยเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูเรืออีกลำหนึ่งดีกว่า คันสีม่วงๆไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ ลองดู
ไปเลยโอ้โหเกตขับเลยเกตขับเลยไปเลยไปเลยวู้ฮู้ เอา ทำไมไม่มานั่งกันเรามานั่งกันเดย์ไปแล้ววู้ฮู้ วู้ไปละไปละ
ว้าว ว้าว
ไปเลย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 โอ้โหเกตถอยหลังว่ะ เกตถอยหลังเกตเท่เกตเท่เลยโอ๊ย
อ้าวเดี๋ยวเราต้องถอยหลังแป๊บหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ติด <laughs> ติดมาก
ไปเลยเกตไปเลยโห รถบักเลยรถบักเลย
เอ๊ะผิดทางผิดทาง
ผิดทางเดี๋ยวผิดทางอ่ะหมุนหมุนหมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเกตว่าจะไปอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปเอาเรือลำใหม่ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะติดกัน โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเข้าท่าก่อน เข้าท่าเข้าท่าอู้จะฮึบโอเคเดี๋ยวรอเกตเดินลุกลุกลุก
ปั๊บปั๊บเรือพังเลย
ไม่เคยจะดีเลยเดี๋ยวเกตจะลอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเกตจะลองนั่งให้ครบเลยนะคะเอาเป็นไททานิกด้วย เราขึ้นเรือกัน
ไททานิกนี่ว่า Every night in my dream I see you I need you
พี่ลิงรู้จักอีกแล้วอ่ะ
มามามาทุกคนขึ้นมานั่งกันเลยเร็ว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 ไปแล้วไปแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยไปไปจะไปกดปุ่มไปแล้วไปแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้
เดี๋ยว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 
มันแปลกๆนะโอ้โหถอยหลังอีกแล้ว เกตถอยหลังอีกแล้วนะมันแปลกๆนะ มันแปลกๆเลยมันแปลกๆเลยพี่ลิงว่ามันผิดปกติเลยอ่ะโอ้โห ผู้โดยสารครับ ท่านผู้โดยสารครับ
เอ๊ะตอนนี้เนี่ยคือเราทำอะไรได้ไหมเนี่ยคนนั้นเขาก็โดดลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งหน้านั่ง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 หน้านั่งหน้าเอ๊บนั่งหน้าแป๊บนั่งเน่นั่ง นั่งหน้า
เฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราไปตรงนู้นได้เราไปตรงนู้นได้เราไปตรงนู้นได้ โอ้โห
อึบโอ้โหเรียบร้อยเกตเก่งมากเลย
เดี๋ยว save ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยน่าจะ save ได้นี่เรียบร้อยค่ะเราก็คันไหนดี คันไหนดีพวก
เราคันไหนดี
<laughs> อันนี้แล้วกัน อึ๊บ โอเคตอนนี้เกตนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอ
ปล่อยตัวระวัง ระวังนะพวกเธอ Let's go
เอาสั่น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  ไปเลย อืดชึบอึบชึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราตรงไปดีกว่า ตรงค่ะตรง
เอ๊ะว้ายพังแล้วมันพังแล้วเกตต้องไปให้ได้นะพี่ลิงเชื่อใจนะเนี่ยพี่ลิงเชื่อใจมากงา
อุ้ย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  โอเคเราจะค่อยๆไปแล้วค่ะอ้าวติด
ติดเลยอึบฮ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ๊ยติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วอ่ะ
อึบอึบโอเคเดี๋ยวเกตยอมตายดีกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เออก็สนุกดีเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค ตอนนี้เนี่ยเกมมาโผล่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้ว
ฟรินสโตนปั๊บปะดาปะดับไปดูดาปะดับไปดูดาจ้าดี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 
คราวนี้เนี่ยเกจะให้เขาบังคับนะคะ เพื่อให้เรานั่งของเราไปนิ่งๆ เกจะไม่บังคับอะไรเลย
ช่วยพาฉันไปหน่อยนะพี่ลิงว่าต้องทำพี่ลิงถึงเส้นชัยแน่เลยเกตอ่อนไงเกตเลยไม่ถึง <laughs> เกตไม่ถึงเกตอ่อน เอ๊แล้วเขาดูขับช้าๆไงก็ไม่รู้อะพี่ลิงลองบังคับเองดูได้ไหมนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปแบบ slow slow life slow life
ทุกคนช่วยกันบังคับด้วยดีวะพี่ลิงบังคับคนเดียวไม่ได้นะเนี่ยอึบอึบจึ๊บอึบอึบเราหลบข้างๆก่อนเราห้ามโดนอีสีน้ำเงินตรงนู้น เฮ้ยพี่ลิงว่าเราน่าจะถึงเส้นชัยได้อยู่นั่นเนี่ย โว้วว้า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 ว ไปเลยไปเลย
เอ๊ะเราสามารถเดินด้านบนได้ด้วยเหรอคะ โอ้โห ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นน่าจะเป็นจุดรอเรือหรือเปล่า ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่
แล้วทุกคน ทุกคนมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว โอ้ยช่วยด้วย
โอเคค่ะ เราไปทางเรือหมดทุกอันแล้วมั้งคะ เดี๋ยวเราจะลองไปทางรถดูบ้าง
เอ๊ะแล้วเราต้องไปยังไงนะเฮ้ยเจอแล้ว โอ้โหอลังการอลังการ
เอาคันไหนดีคะเนี่ย อ๋อ เกเข้าใจแล้วค่ะ ถึงเราขับไปนะคะ แต่ถ้าเพื่อนเผลอไปเหยียบอีแป้นสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะคะ เราก็ไปไม่ได้อยู่ดี ต้องกลับมาอยู่ดีนั่นเอง เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวพอเกตไปนะ แล้วเพื่อนไปเหยียบอีแท่นสีน้ำตาลตรงนั้นนะ เกตก็ต้องกลับมาแน่เลย ไป เราลองไปกันดู
วู้ฮู้พี่ลิงตื่นเต้นอีกแล้วนะ เกตต้องทำให้ได้นะเกตเกตสู้ๆค่ะอู้อย่าชนอย่าชนอย่าชนเลย ขับรถอย่างนี้พี่ลิงชอบเลย เราจะไปแล้ววู้ฮู้ ตุ๊บตุ๊บเฮ้ยฮ่าฮ่าความเลย
โอเค ตอนนี้เกต
มาถึงแล้ววู้ฮู้วู้วู้ร่วงร่วงเลย <laughs> ร่วงเลย
คือตอนนี้ได้เกตดูของที่เป็นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องบินกันบ้าง ไปดูเครื่องบินกันเลย โอ้โห อลังการมากเลยอะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคืออะไรอะคะ นี่มันใช่เครื่องบินเหรอ แล้วเราจะบังคับมันยังไง โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในลูกกระตานะคะ มันบังคับยากอะ เดี๋ยวดูอันนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้เราเป็น <laughs> อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ อ๋อ เท่มากเลยนะเนี่ย โอเค เกรซเข้าใจละ เราจะต้องให้มันโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง โอเค ไป นั่ง แล้วไป
ไปยังไงวะพี่ลิงไม่เข้าใจเลยมันไปยังไง
เราไปดูรถกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า ถ้าทางเครื่องบินจะบั๊ก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คันเมื่อกี้เนี่ยพังไปแล้ว เอาคันนี้ดู ฮึบ มาแล้ว มาแล้ว วู้ฮู้ มา ปื้น ปื้น
โอ้โห อึบอึบมีรถอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ อึบพี่ลิงฮ่าพี่ลิงทับได้เชื่อเหอะเดี๋ยวพี่ลิงก็ถึงเส้นชัยเองแต่อีล่วงๆเมื่อกี้มันน่ากลัวเหมือนกันเนาะเกดว่าไหม
พี่ลิงน่ากลัว เดี๋ยว จะล่วงแล้วเนี่ย โอเค ไป ลง วู้ฮู้ วู้ โอ้ย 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 โอ้ย
นั่นไงเอ้ยจะเฮิดจ้า เอ้ยจ้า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 
ตัวติดขยับอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตายไปในที่สุด เอ๊ะ แล้วทำไมคนนี้เขาไม่ตายอ่ะ เกมไม่เข้าใจอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้เดี๋ยวเกจะไปขับรถครั้งสุดท้าย โอเคค่ะ เดี๋ยวเกจะไปลองขับรถอีกรอบนึงนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะที่เกจะขับ เอ๊ะ ไปเอาคันสีฟ้าดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ลองขับดูแล้วเนี่ย โอเคมาก โอเค ไปกันเลย
วู้ฮู้โอ๊ย เฮ้ยทำไมนายขับชนเราอ่ะนายทำอย่างนี้ไม่ได้นะนาย
โดนชน ชนแล้วพังเลยนะคะ โอ้โห มันสนุกอย่างนี้นี่เอง สนุกในการชนกันเองนะคะ ไป เอาเราไปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ไม่น่าตายเลย จะไปดูซิว่าเกสจะไปได้ถึงไหนนะ โอเค มาแล้ว ไป โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นมา ว้าว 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 น่าจะเป็นเกิดเหตุการณ์บั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยววันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้เกตโคตรแปลกอะ <laughs> สมน้ำหน้าเนาะ <laughs> วันนี้ไปแล้วนะครับ ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด Subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ไปบายครับ จุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย